เราไม่รู้หรอกว่าเรานอนดิ้นเพราะเราหลับอยู่
มากๆรู้เพราะว่า
เขาขยับอย่างเงี้ย1 ชั่วโมง
<laughs>
เหมือนที่ผมถูกหวยทุกเดือนอ่ะ
แล้วผมต้องถามไงครับเนี่ย
โหราศาสตร์
อ่ะ
นี่ผมต้องถามเขายังไงงวดที่เทปเนี่ยจะ
โอเค
on air คุณบอกมาหนึ่งเลข เออ อ่ะ
ทิกคือว่า
แต่เรายังไม่หมดช่วงฮะ
จริงเหรอ
อ่ะ
นี่เรายังมีช่วงที่2ของเรานี่คุณขยี้ช่วงแรกกันจนแบบว่าเวลาช่วงที่2 นี่เหลือน้อยมากแล้ว
ช่วงที่สอง ช่วงแรก
ผม จัดให้ได้มา
จัดให้ได้นะมาที่ช่วงที่2ครับความลับไม่มีในโล
ความลับไม่มีในโลก
ก ผมอยากให้คุณบอกความแปลกของกันและกันให้ฟังหน่อยว่าอะไรคือสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน พฤติกรรมแบบนี้มันมีจริงๆเหรอบนคนคนนี้
ของแต่ละคน
ของกันและกันหรือของตัวเองที่คุณคิดว่าเอ้ยอันนี้ผมว่าผมไม่เหมือนคนอื่นมีไหมที่แฟนคลับไม่รู้ด้วยนะ
ของตัวเอง
ไม่รู้ด้วย
เอางี้สิ่งที่คุณเอ๊ะในตัวยิมมีไหมเอ๊ะว่าแบบทำไมเขาทำแบบนี้ทำไมเขาเอ๊ะเอ้ยมันมีคนแบบนี้ทำจริงเหรออะไรเงี้ย
ขอคิดก่อน
ผมว่าส่วนมากไม่มีใครบอก
ใช่มันเป็นเรื่องความลับงั้นก็อย่าไปรู้ไปเลย
อ๋อไม่
อย่าไปรู้ไปเลยผมว่าอย่าไปรู้ไปเลย
หมายถึงว่าแบบ สำหรับตัวเราแบบไม่เคยมีใครบอกอะไรเรื่องนี้
อ๋อ
เฮ้ยผมคิดออกแล้วมีเรื่องของเขา
มา
อันเนี้ยไม่มีใครรู้
โอเค
ซึ่งผมเนี่ยฝังใจเลย
แสดงว่ามันอยู่ในจิตหัวจิตหัวใจเรา
เรื่องวันนั้นแน่เลย
คือความจริงอ่ะมันเคยเกิดขึ้นแล้วที่เกาหลีที่เราเคยนอนด้วยกันแต่ผมลืมความรู้สึกนั้นแล้วไงผมก็เลยกลับมานอนด้วยกับเขาอีกครั้งที่การหนึ่ง
หุย
เอ้ย
นอนด้วยกันที่
คือแบบ
ย้อนวันวานอยากจะรู้ว่า
การ
เราว่า
มันเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นอ่ะไม่เล่าเดี๋ยวช้าล่าสุดเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดย่อให้ด้วย
ล่าสุดที่การล่าสุดที่การ
ที่การผมเนี่ยขับรถขับไปเองตั้งใจจะไปถึงแล้วไปพักผ่อนอ่านบทต่างๆเตรียมตัวระหว่างพรุ่งนี้ผมขับไปถึงก่อนประมาณ2 ทุ่มเขาจะมาถึงประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ยผมทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเตรียมจะนอนแบบมาถึงก่อนผมก็นอนไปแล้วนอน เขาทำอะไรเสร็จแล้วเขาก็นอนนอนปุ๊บผมก็เปิดเพลงกล่อมตัวเองเพราะนอนไม่หลับ
เอาคุณนอนหลับยากนอกสถานที่
ใช่ผมกล่อมตัวเองคลิปนั้นอ่ะมันประมาณอยู่ที่ประมาณ20 นาที
โหต้องละเอียดถึงคลิปนั้น 20 นาทีดู
ตอนนึง
20 นาทีนั้นกล่อม
สองคลิปรวมทั้งหมด40 นาที
40 นาทีใน
40 นาที
40 นาทีผมก็ฟังกล่อมนอนแบบ
การนอน ฟังอ่ะ
เขาได้เขาเข็มแบบอีกนิดนึงจะลงหลับแล้ว
จะหลับแล้ว
แล้วอยู่แบบ เตียงสั่น อยู่เตียงสั่นเองแบบคือมันจะมีช่วงที่แบบว่าเวลาเราจะหลับใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเหมือนจิตใจเราลอยหรือว่าอะไรแล้วมันจะเหมือน
เข้าภวังค์
เข้ากำลังเข้าภวังค์แล้วมันจะชอบมีอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วกำลังเข้าภวังค์อยู่เตียงสั่นปุ๊บก็เชีย
เอาแล้
มาแล้วหรือวะ
ว
อะไรนี้ป่ะนะ ก็หลับต่อมีครั้งที่สอง
มาอีก
มีถึงครั้งที่สามผมลืมตาดูเลยอะไรเกิดขึ้นวะทำไมเตียงสั่นสักพัก เท้าเขาขยับ
ขณะที่เขาก็หลับแล้วเหมือนกันเหรอ
ใช่เขาขยับอย่างเงี้ย1 ชั่วโมงหลังจากที่ผมฟัง40
<laughs>
นาทีเขาหลับก่อนผม
ว่า
จากที่ผมนอนหลับก่อน
<laughs> สรุปคือผมเป็นคนนอนดิ้นแบบเป็นคนนอนดิ้นแบบมาก
ไม่เราไม่รู้หรอกว่าเรานอนดิ้นเพราะเราหลับอยู่
ๆรู้เพราะว่า ผมว่ารู้ว่า
เรารู้ได้ไง
เวลาไปนอนกับเพื่อนๆนอนกับน้องอะจะมีคนบอกตลอดว่าแบบเรานอนดิ้นแล้วเพราะผมเป็นคนนอนดิ้นตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนชอบแบบถีบ ถีบผ้าห่มออกอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้เลย
อ๋อ feel มันร้อนแต่มันนอนแล้วมันร้อนแล้วมันจะถีบออก
ใช่ ใช่แบบ มันแบบไม่สบายตัวมันจะแบบขยับตัวตลอดเวลา
เออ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 
ผมว่าไม่น่าใช่แอร์เย็นมากนะวันนั้น
เวลาไปนอนกับ นอนกับน้องเนี่ย แต่ไม่ได้ยินเสียงกัดฟันใช่ไหม
มีแต่หักนิ้ว
ฮะจริงปะเนี่ย
เฮ้ยมีมากกว่านั้น
อุ้ย
อ๋อ
คือ
มีหักนิ้วด้วยเหรอ
ไม่เสียงนั้นอะเป็นเสียงไม่ใช่หักนิ้วหักเท้า
หักนิ้วเท้าอะ
หักนิ้วเท้าอ่ะ
ด้วยมือ
ด้วยเท้าเองฮะ
เนี่ยผม เก่งมันเก่งเท้าแล้วก็แบบสามารถกรอบแกลบได้เลยจริง
กอบแกบกอบแกบแล้วขยับอยู่ๆก็แบบ แล้วเตียงมันสั่นอ่ะเตียงสปริงอ่ะเข้าใจปะเตียงเรานอนข้างๆแล้วแบบ
เออเออ คือเขาไม่ได้ขยับแรง
แรงและอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งคือแบบผมอ่ะกำลังจะเข้าภวังค์ในทุกๆครั้งที่เขาขยับขา
เออ
คือกำลังจะเข้าแล้วแบบ ผมก็ตื่นเฮ้ยแล้วผมก็พยายามหลับอีก
หงิด
กำลังจะเข้าภวังค์มา1
เออ
ชั่วโมงอ่ะผมเริ่มนอนอีกทีตอนประมาณตี 1กว่าเพราะผมนั่งอัดคลิปเขา
จริงปะเนี่ย
ผมอัดคลิปเขาเพื่อเป็นหลักฐานว่าพรุ่งนี้ตื่นมาพูดจะได้แบบมีหลักฐานในการพูด
จริงเลย ให้เห็นไปเลย
ไม่ไหวแล้วอัดคลิปดีกว่าคือตื่นแล้วอ่ะแบบอัดคลิปหน้าคลิป อยากนอนนะตี 1แล้ว
เออ
นั่งอัดคลิป ขาขยับเงี้ยทุกๆ1 นาที
โอ้โหจริงเหรอมันดิ้นหนักมากนะ
เฮ้ยช่วงแรกๆเป็น ช่วงที่แบบฝันด้วยใช่ประมาณ
อ่า
ฝันมา1
ช่วงแรกๆ
หลับลึกหลับลึก
ชั่วโมงอ่ะ
คือเป็นช่วงที่ยังไม่ได้หลับแบบลงลึกเท่าไหร่เป็น
เออ
ช่วงที่แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วแบบฝันด้วย
อือ
มันก็เลย
เชื่อ
หือ
แบบขยับตัวตลอดเวลา
โหหนักจริง
ซึ่งเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กคือตอนนี้คือดีขึ้นแล้วนะ
ไม่
นี่เบาไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ไม่ คือดีขึ้นแต่เด็กเพราะตอนเด็กอ่ะคือเป็นคนตกเตียงบ่อยมากแล้วก็สมมติว่านอนแบบเนี้ย ตื่นมาหัวไปอยู่ที่ปลายเท้า
อย่างนั้นได้เลย
แล้วเราแก้พิธีให้กลับมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง
แบบนั้นได้เลย ก็ไม่รู้มันโตขึ้นเองใ
อ๋อโตขึ้นเอง
แสดงว่าแบบมันน่าจะแบบมีความเหนื่อยมากขึ้นแหละมั้งเนาะ
ช่
นี่คือถือว่าเป็นเรื่องของเขาคุณมีอะไรจะพูดถึงเขาไหมที่
ของเขา
สักเรื่องหนึ่งมีไหม
เอาเรื่องนี้แล้วกันจริงๆบางคนแบบรู้เรื่องนี้แล้วใช่แต่เอามาพูดในการนี้เพื่อให้แบบกระจายแล้วกัน
อืม ย้ำอีกรอบหนึ่งป่ะ
ใช่ก็คือเขาจะมีแบบความเชื่อของเขาว่ากินกาแฟนมแล้วน่าจะเล็ก
ทำไมคิดอย่างนั้นอันนี้มันคืออะไรอ่ะนี่ความเชื่ออะไร
ไม่ได้ความเชื่อผมวัดจากผลลัพธ์ทั้งนั้น
แสดงว่าคุณเคยทำการวิจัยมาแล้ว
เยอะ
มันยังไงเรื่องนี้ขยาย
คือถ้าเรื่องหน้าเนี่ยกาแฟแบบไม่ใช่กาแฟนมผมก็กินแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟพวกอะไรแบบนั้นแบบดำๆแบบไม่ใช่
กาแฟอเมริกา
กาแฟดำ
นมอ่ะ
โน่กาแฟดำ
เมกาโน่
อะไรประมาณนั้นไอ้กาแฟนั้นจะใช้ในยามที่ต้องนอนดึกหรือว่าใช้สมองในช่วงหลังเที่ยงคืนไป5 ทุ่มอะไรเงี้ยมันจะทำให้ตื่นมากกว่ากาแฟนมแต่กาแฟนมของผมอ่ะใช้ในยามช่วงเช้าเพื่อแบบให้หน้ามันตึงแบบหน้ามันเล็ก
อ่า
ซึ่งมันขัดจากความคิดของผมเพราะว่าผมคิดว่าถ้ากินกาแฟปกติกาแฟมันจะทำให้เราแบบฉี่บ่อยอยู่แล้วใช่เพราะว่ากาแฟมันจะขับโซเดียมใช่ไหมแล้วก็อาจจะทำให้แบบหน้าตึงหน้าลดลงใช่กระชับขึ้น
อืม อ่า ก็คือมันจะ ถ้าเป็นกาแฟดำจะดี
ใช่แต่แบบกาแฟนมเนี่ยมันแอบขัดกับแบบความคิดผมคือมันจะทำให้อ้วนหรือเปล่าหรือว่าเพราะมันมีแบบความโปรตีนแล้วก็มีไขมันเยอะ
อ่า
คือผมอยากเปิดซิกแพคให้ดูเลยว่าผมไม่อ้วน
จริงเหรอเฮ้ยเฮ้ยแต่ของคุณสักนิดได้ไหม
ไม่ได้ต้องไปรอดู
ดีแล้วไม่ได้ดีละ
ผมให้ป๊อปปี้ดีกว่า
ดีละ เฮ้ยของผมน้อยแล้ววันนี้ผมบางหมดแล้วพวกคุณ
ก็ทำงาน
ดีแล้ว
บ้างเหมือนกัน
เยอะบอกแล้วอย่าทำงานเยอะ
ใช่ก็คิวเราแน่นเราฮอตไง
เอามาต่อเลยครับผมเรื่องต่อไปเลยอันนี้ถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความคิดที่เฮ้ยก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะกินกาแฟนมแล้วน่าจะเล็ก
โอเค ครับหลังจากผมพูดผมว่าคิดว่าจะมีหลายคนที่ทำตามบ้างเลย
ไปลอง มาเรื่องต่อไปเลย
ครับ
เรื่องนี้เป็นเทปพิเศษดีกว่าอันนี้ว่าเป็นคลิปพิเศษเดิมทีจะเป็นป๊อบปี้ขยี้ทุกเรื่องแต่รอบนี้ครับจะมาเป็น
เทพิเศษ เชื่อใจปาร์ค
เฮ้ยไปเอาพี่ชายผมทำไมอันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งคือป๊อปปี้แฟนพันธุ์แท้
เฮ้ย
ด้วยความที่คุณสองคนเนี่ยนะมีความชอบที่แตกต่างกันติวเตอร์จะชอบเรื่องฟุตบอลอย่างยิมจะชอบเรื่องของดาราศาสตร์โหราศาสตร์ดังนั้นผมจะเอาคำถามที่วัดว่าคุณน่ะจริงจังกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนช่วยกันตอบได้
โอเค
ยากละ
โอเคไหมช่วยตอบได้มาที่เรื่องของฟุตบอลก่อนคำถามแรกครับ
ขอตอบครับยัง
ยัง ทีมชาติที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกปีล่าสุด คือ
อาร์เจนตินาครับ ไอ้ช่วงนั้นดูเกาหลี
เอาตัวจริง
ข่าวล่าสุดเลยเพิ่งมาใครได้บัลลงดอร์ปีล่าสุดครับ
เมสซี่ครับผม
โอ้โห ฟุตบอลใช้ศอกเล่นได้ไหม โอ้โหเก่งมากครับเก่งมาก
ใช้ได้
เพราะอะไรฮะ
เคยเห็นคนใช้เหมือนกัน
ใครฮะ
จำชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าเล่นนอกเกม
ใช้ได้
อ๋อเล่นนอกเกม
ในนอกเกมผู้รักษา
อ๋อ
แสดงว่า
ประตูเงี้ยใช้ศอกแบบได้
โอเคถือถูกต้องนะฮะตบมือ มาที่คำถามที่ยากแล้วคำถามนี้ครับยิงจุดโทษระหว่างจุดที่อยู่เป็นจุดโทษเนี่ยไปถึงประตูกี่หลา
อันนี้
ผมมีช้อยให้10หลา11หลาคูสลา12หลา
10
ครูสลา
10คูสลา คำตอบที่ถูกคือ12หลาครับ
อันนี้ไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่รู้จริงๆเรื่องความกว้างความยาวความหาไม่รู้ฮะ
12หลา12 หลา
มาละเอียดเกินไป
ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่ามันเราแบบมันลึกมากๆแล้วแต่อีกคนนึงเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ผมว่าคนนี้เขาไม่แพ้แน่นอนมาที่คำถามแรกครับคลาสสิกเลยให้คุณเรียงจักรวาลของเราตั้งแต่
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ไล่ไป
โลกอยู่อันดับ3
ผมเอาไล่ตั้งแต่หนึ่งไปผมเอาตั้งแต่ไล่ตั้งแต่หนึ่งไปถึงสุดสิ
ผมจำก่อนไม่ได้
ในจักรวาลของระบบสุริยะเราเริ่มจากดวงอาทิตย์แล้วไล่ไป
ผ มไม่ตั้งใจเรียนเรื่องนั้น
แต่คุณชอบเกี่ยวกับเรื่องดาราศาสตร์มากเลยนะ
มันเป็นผมเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่อง ความเป็นจริงไม่ใช่ หมายถึงว่าเรื่อง
เอเลี่ยน
พลังงาน
พลังงานเหรอ
คือมันไม่อยู่ในข้อสอบหรือว่าวิชาการ
อ๋อที่ไม่เกี่ยวกับข้อสอบหรือไม่เกี่ยวกับวิชาการ
ใช่เหมือนที่ผมถูกหวยทุกเดือนอ่ะ
แล้วผมต้องถามไงครับเนี่ย
โหราศาสตร์
อ่ะ
นี่ผมต้องถามเขายังไงเดียว
โอเค ถามว่า
ไม่เอางี้งวดที่เทปเนี่ยจะ on air คุณบอกมาหนึ่งเลข ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะ on ตอนไหนนะ
อ่ะ
แต่คุณ อ่ะ
ทิกคือว่าอย่างแรก sense ต้อง sense ให้ได้ก่อนอย่างที่สองคือเลขที่ซื้อประจำหรือว่าเราอาจจะต้องไปดูเลขที่ออกก่อนหน้าหรือว่าในงวดอื่นๆอ่ะมันจะเหมือนในเรื่องความสำเร็จหรือว่ากฎ การแรงดูดหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเห็นแต่สิ่งสำเร็จสำเร็จอะไรเงี้ยเราก็จะสำเร็จเราก็จะดูเลขที่ออกในงวดนั้นคือเราจะไม่จำเลขที่ไม่ออกเราจะจำแต่สิ่งที่มันออก
แรงดึงดูด สมมุติอย่างล่าสุดมันออก63อย่างเงี้ยเราก็ต้องจำเลขนี้
ไม่ใช่ผมใช้เซนส์6ตัว
โอ้คุณมีเซนส์ลึกเป็น6ตัวเลย
6 2ตัวไม่เอา
ผมซื้อแต่6ตัวหมายถึงว่าเซนส์ในการที่แบบดูเลขดู6ตัวไม่
ก็คือดูทุกเลขจะไม่ใช่แค่2เลขท้าย
ใช่จะเป็นแบบอย่างเช่น3 3 4 8 4 4 4 4 3อะไรประมาณจะต้องเป็นเลขที่
3ตัว3 ตัวอย่างนี้
มีแรงดึงดูด
ไม่เป็นเลขที่ติดกันเลขซ้ำ
เลขซ้ำเลขตองอะไรประมาณนั้น
และอีกวิธีทริคในการซื้อก็คือเลขหลักร้อยคือ100 200 300คือเลือกแค่3ตัวหน้าจะเอา100 200 300 500แล้วก็3ตัวหลังให้มันไปสุ่มเอง
ใครรู้เรื่องสรุปดิ ใครรู้เรื่องสรุปผมทีดิ
มันจะเป็น100อะไรก็ได้500อะไรก็ได้
แล้วคุณเน้นเลขไหนอะ
ใช้เซนส์อีกทีหนึ่ง
นี่จะเท่ากับคุณสอนให้คุณผู้ชมใช้เซนส์ในการซื้อหวยด้วยตัวเอง
<laughs> ไม่คือเขามีเลขหน้าในใจส่วน3ตัวหลังคือปล่อยจอย
เหรอ
ไม่แต่มันแล้วแต่ทริคในช่วงเวลา
เลย อ่า
หลัก100หลังๆมันเริ่มยากขึ้นในการที่ซื้อ100หรือว่า500อะไรเงี้ยหลังๆจะเป็นพวกแบบซื้อซ้ำ773แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมซื้อ73เพราะรู้สึกว่าเป็นเลขเอเลี่ยนของผมกับเลข333รู้สึกว่าเป็นเลขส่วนตัวเอเลี่ยน
ผมไปถามวันนี้เหมือนกันเรื่อง333มันคือเลขอะไร
อ๋อ ผมยังไม่เคยบอกที่ไหนเลยนะมัน
อุ้ย
เพราะว่าผมเห็นคุณใน
คือ
IG ผมเข้าไปดูใช่ป่ะแล้วผมก็จะเห็นว่าคุณเขียน7333
ใช่ใช่ เรียกว่าเป็นเลขประจำตัวเอเลี่ยนของผมมันเป็นเลขที่เราไม่ชอบเมื่อตั้งแต่สมัยเด็กแต่รู้สึกว่าลองย้อนกลับไปในทุกๆอย่างที่เราเป็นเลขๆในตัวเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเลข3กับเลข7
มันจะวนเวียนมาในตัวเราบ่อยใช่ไหมมันมีจุดหนึ่งที่ทำให้เราคลิก
มาคลิก เพราะเลขหวยตอนแรกที่ซื้อก็คือเลขนี้ด้วย
และถูก
ถูก
เฮ้ย โอเค
แต่เราเถียงทฤษฎีเขาไม่ได้นะเขาถูกบ่อยมาก
เอาแต่มันคือทฤษฎีส่วนตัว
ก็คือโดยสรุปเลยคุณผู้ชมจะซื้อเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วกันใช้เซนส์
ลอตเตอรี่
จบ
ถูกป่ะ
เซนไม่พอต้อง
ใช้เซนส์
<laughs>
มีในการคำนวณตัวเลขด้วย
คำนวณตัวเลขด้วยสุดท้ายนี้เลยทั้งสองคนครับฝากผลงานให้กับเราหน่อยว่าจะติดตามพวกคุณได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับ ครับสำหรับใน IG นะสามารถติดตามได้จากทาง mynameis_yim นะครับแล้วก็ใน Twitter mynameis_yim เหมือนกันครับ
ครับผมของผมก็ KRPWT นะครับเป็น IG นะครับแล้วก็ Twitter เป็น tutorkrp ครับผม
ครับเนี่ยก็ต้องฝากติดตามพี่เจตคนกลางด้วยนะฮะตอนนี้น่าจะอยู่ในช่วงเศร้าๆหรือว่าอะไรบางอย่างก็ยังก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ
นี่ฝากด้วยครับผมติวเตอร์เยี่ยม้
จ้าแล้ว เย
ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปเยอะนะครับผมเพราะว่ากว่าจะได้น้องทั้งสองคนมานี่บอกเลยว่าคิวเขาแน่นจริงๆนะฮะ EP นี้อยากให้ดูเพราะเรื่องเขาน่าสนใจหลายเรื่องนะครับผมและติดตามนะฮะว่า
ครับ
EP หน้าจะเจอใครวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ